ในวิดีโอที่แล้วเราได้เริ่มเรียนเกี่ยวกับ conditional วันนี้เราจะมาโฟกัสที่ second and third conditional นะคะ โอเค let's begin. สำหรับ second conditional จะใช้สำหรับ unreal or unlikely situations ที่เราถามว่า what if สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากเลยนะ ความเป็นไปได้นี่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การสร้างประโยคคือ if บวก past simple would บวก base verb ค่ะ If I were rich, I would travel the world. ถ้าฉันรวย ฉันก็คงจะเที่ยวทั่วโลกแล้วล่ะ นี่เป็น sentence ว่าคนพูดเนี่ยยังไม่รวยค่ะ แต่ความเป็นไปได้ว่าเขาจะรวยไหมก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ If I had a time machine, I would go back to buy Bitcoin when it was still cheap. นี่จะบอกว่าถ้าฉันมี time machine ฉันก็จะย้อนกลับไปซื้อ Bitcoin ในยุคยุคนั้นเลย ตอนที่มันยังถูกค่ะ คือความเป็นไปได้ของการ time machine นี่ต่ำมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น second conditional นะคะ ตอนนี้เรามาดูเรื่อง third conditional มันจะใช้สำหรับ regrets กับ things that didn't happen or can't change anymore เป็นการที่เราผิดหวัง หรือว่าเวลานั้นน่ะย้อนกลับไปไม่ได้แล้วค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สายเกินไปแล้วค่ะ สร้างประโยคด้วย if had บวก past participle would have บวก past participle. If I had studied harder, I would have passed the test. ถ้าเรียนได้หนักกว่านี้ ฉันก็คงจะสอบผ่านแล้วล่ะ หมายความว่าตอนนี้ที่เราพูดนะคะ เราตกค่ะ ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะคะ If I had slept earlier, I wouldn't have looked like a zombie today. ถ้าฉันนอนเร็วกว่านี้ ตอนนี้ก็คงจะดูไม่เหมือนซอมบี้แล้วล่ะ นี่ก็คือจะพูดว่าเราผิดหวังนะ นี่คือวิธีการใช้ third conditionals นะคะ ในวิดีโอหน้าเราจะดูเรื่อง mixed conditionals นะคะ โอเค that's all for today. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ second and third conditionals ได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย.